ค่ะก็สวัสดีนะคะ พี่น้องนะคะ ชาวไทยทุกท่านที่ติดตามรายการของ การท่องเที่ยวสำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้ก็ทางไร่ก็ได้รับเกียรติให้ เป็นจุดที่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ในเรื่องของ เทศกาลผลไม้ที่จะมาถึงนะคะซึ่งท่านก็ทราบดีว่าทุเรียนภูเขาไฟเราของอำเภอกันทรลักษ์มีชื่อเสียงมาก เรานอกจากว่าจะมีทุเรียนภูเขาไฟที่รสชาติอร่อยเป็นเลิศแล้วนะคะโดยเฉพาะใน ที่ตั้งของไร่นี้ไร่ที่ทัศยานะคะจะอยู่บริเวณภูดินแดงซึ่งเป็นจุด เพาะปลูกทุเรียนภูเขาไฟได้อร่อยที่สุดของประเทศไทยนะคะอันนี้ภูมิใจนำเสนอ แล้วเราก็ยังมีกาแฟอาราบิก้านะคะที่ปลูกแซมในพื้นที่สวนทุเรียนนะคะเต็มพื้นที่ประมาณ1,000 ต้นอันนี้ก็ให้ผลผลิตซึ่งเราไม่ได้ส่งจำหน่ายที่ใดนอกจากว่าผลิตในไร่นะคะทำ มีเรื่องราวของกาแฟก็คือ story ของเราเป็นแบรนด์ปาป้าคอฟฟี่นะคะซึ่งผู้ก่อตั้งก็คือท่านประหยัดอ่างแก้วนะคะท่านเป็นผู้นำพันธุ์ กาแฟอาราบิก้ามาปลูกเป็นเจ้าแรกของพื้นที่นี้นะคะ เราก็เลยทำผลผลิตของเราเองในแบรนด์ของปาป้าคอฟฟี่นะคะให้บริการนักท่องเที่ยวทั้งเรื่องของการนำมาทำเป็นเครื่องดื่มที่เป็นไฮไลท์ของไร่ทิทัศยานะคะเรามี คาเฟ่ลับนะคะลับจริงๆนะคะอยู่ในป่าทุเรียนนะคะถ้าไม่รักกันจริงก็จะไม่เจอคาเฟ่หลังนี้นะคะอันนี้เราใช้กาแฟของเราล้วนๆในการทำเมนูรังสรรค์เมนูรสชาติรสเลิศนะคะ ผ่านกาแฟของเราปาป้าคอฟฟี่ มีเมนูทั้ง เอสเปรสโซ่นะคะอาราบิก้ามีนมทุเรียนนะคะ มีคาปูชิโน่นะคะมีกาแฟทุเรียนที่เสริมเข้ามาในเมนูนี้นะคะท่านจะได้ชิม ว่ากาแฟ อาราบิก้า ภูเขาไฟเจอกับทุเรียนภูเขาไฟรสชาติมันจะออกมาพิเศษสุดจริงๆนะคะต้องให้ท่านได้มาเยี่ยมชมไร่ที่ทัศยาแล้วก็แวะที่คาเฟ่ลับของเรานะคะซ่อนตัวอยู่ในป่าทุเรียนนะคะ20 ไร่นะคะ ท่ามกลางต้นทุเรียนและต้นกาแฟล้อมรอบ
อยากให้พาไปชมบรรยากาศในร้าน
เชิญเลยค่ะเป็นคาเฟ่เล็กๆที่ครอบครัวเราภูมิใจนะคะซึ่งจะให้บริการในช่วง เทศกาลผลไม้ ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะที่รอชิมปาป้าคอฟฟี่ หลากหลายเมนู ค่ะ ก็เข้ามาท่านก็จะได้สัมผัส ความ คูลค่ะ ว้าวนะคะ กับเมนู ปาป้าคอฟฟี่นะคะ นั่นคือแบรนด์ของ กาแฟภูเขาไฟนะคะ เจ้าแรกเจ้าเดียวของจังหวัดศรีสะเกษนะคะอาราบิก้าปาป้าคอฟฟี่ มีคาเฟ่ลาเต้ทุเรียนนะคะ ที่แนะนำให้ชิมนะคะ กาแฟลาเต้ทุเรียนอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่ นะคะคาราเมลมอคค่าคาปู แล้วก็เครื่องดื่มอื่นๆนะคะ กาแฟส้มกาแฟมะพร้าวก็ ขึ้นชื่อนะคะ มัทฉะนมสดทุเรียนอันนี้ เราก็พยายามที่จะนำทุเรียนภูเขาไฟมาเจอกับกาแฟภูเขาไฟ นะคะ ท่านยังสามารถที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ กาแฟอาราบิก้านะคะ ที่เราได้ทำเป็นลักษณะโฮมเมดนะคะ เป็นสินค้าในครัวเรือน มีทั้งแบบดริปนะคะ แบบคั่วเม็ดแล้วก็แบบบด ก็ยินดีที่จะภูมิใจนำเสนอในผลิตภัณฑ์ของไร่ทิทัศยานะคะ ผลิตด้วยใจใส่ความรักทุกชิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้องมาชมค่ะ ก็มี เรือน แคคตัสนะคะ เดี๋ยวแนะนำหัวหน้านะคะว่าแป๊บหนึ่งแล้วจะเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญ เป็นสวนแคคตัสที่ของญาติค่ะ ติดถนนนี่แหละอีก200 เมตร <laughs> เป็นแหล่งเพาะพันธุ์แคคตัสใหญ่ที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
สวยมากเลยค่ะ ออกดอกแล้วด้วย
หัวหน้าอยากได้